สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแรปฟุตบอลนะคะ ไม่รู้นะคะว่าเราจะแรปดีหรือเปล่าก็อาจจะเป็นเพราะเสียงไมค์นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไม่รู้นะคะว่าจะแรปดีหรือเปล่าทุกคนจะได้ยินเสียงไม่ชัดนะไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันเลยนาทีที่สิบเจ็ดก็จะเสร็จแมนยูแรชฟอร์ดให้มักซิยาแล้วก็ชิงแวนทูจังหวะนี้ได้หลุดไปสับไก่หน้าประตูแต่ว่ายังไม่เข้าเพราะว่าไม่ผ่านทีมครูแล้วมาดูลูกนี้แรชฟอร์ดประกบให้มักซิยาเหินหานหกจอจับไป แต่ว่าครูยิงโชเทพกระโดดเซฟเข้าให้ระยะไม่ถึงสองหลากระโดดปัดได้ยังไงนาทีที่ยี่สิบเงียบกริบทั้งสนามเปเรล่าเปิดให้จังหวะนี้ไม่วู่วามเคเอ็มเวลส์เคลียร์ไม่ดีจังหวะนี้ตื่นตุมตามแม็กทูมิเนยิงตุงตะข่ายงดงาม นาทียี่สิบมักซิยาทะลุช่องดิดให้แดเนียลเจวิ่งไปรับอย่างไวว่องเบียดลงกับกอฟฟี่จังหวะนี้ต้องดูกล้องพอเช็ค วี เอ อาร์ ก็เป็นจุดโทษไม่ขัดข้อง เป็นมาคัสแรชฟอร์ดรับหน้าที่สังหารยิงไปซ้ายประตูทีมคูพุ่งถูกทางโหลดรับไม่บิดกระชอกมันไม่มีออกไม่ลนลานปีศาจแดงไปได้ประตูเจอทีมคูเขาเป็นงาน นาทียี่สิบเก้ามักซิยาใจให้เจมส์แล้วก็เปิดไปทันทีไม่พูดพร่ำทำเพลงแรชฟอร์ดเอาบอลลงก็คงหยุดเดี๋ยวนะตัวเอง แล้วก็ยิงลอดขาคูแฟนแมนยูได้คลื้นเคลงนาทีที่สี่สิบทีมคูปัดออกไป เฟสได้บอลที่แถวสองก็เลยขอลองแบบสองใจแต่ว่าบอลไปฉลับต้องมาเช็คฉลับอะไรสรุปว่าไปโดนแขนก็เป็นจุดโทษในทันใด แมนยูเตะคนเดียวให้มักซิยามาสังหารคราวนี้ซัดไปทางขวาแต่ทีมคูยังพุ่งถูกทางปัดบอลจังหวะนี้แบบอย่างไม่มีลนลางเซฟจุดช้าง เอาใหม่เซฟจุดโทษสองครั้งขอคาเรว่านะครับจาน นาทีห้าสิบแดเนียลเจมส์ก็เปิดไปสกิดขาเอามาดูจังหวะนี้ทำอะไรเข้าทางมักซิยาจังหวะนี้ก็สับไกลแต่ไม่ผ่านทีมกูอันนี้ข้าวเหนียวสุขใจนาทีที่เจ็ดสิบ เอ็ด ชิงกันอยู่สองคนมักซิยากับแล็กฟอร์ดจังหวะนี้มีตอกส้นแล้วก็ชิปเบาๆข้ามหัวทีมกูอย่างยากจน สามศูนย์ พูนสวัสดิ์นอริชก็เริ่มจะอับจน นาทีแปดสิบเจ็ดนอริชยังไว้ลายแม็กทูมิเนเสียบอลเอเดนานก็บายบายและผู้เล่นแมนยูสามสิบคนที่เรียงรายแล้วก็ซัดเต็มข้อตีไข่แต่ยังคมคาย แล้วก็จบนะคะเป็นเป็นแมนยูได้สามนอริชได้หนึ่งนะคะเราจะแรปอีกครั้งนะเดี๋ยวขอดูโอเคแรปได้ คือเราจะบอกเลยนะคะว่าอันเนี้ยมันได้มาจากช่อง YouTube ที่ชื่อว่าเต็มข้อค่ะ ทำแบบกันอีกเลยนะ เริ่มมานาทีแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงมักซิยาวไหลให้ แต่เฟสยังไม่ยิงเองทางตะเลยจิ้มมาโฆษณาอีกแล้วเฮ้ย เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ เริ่มมานาทีแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงมักซิยาวไหลให้แต่ฟิตยังไม่ยิงเอง ทางตันเลยจิ้มมาไปกับดาเนียลเจมส์แล้วก็ซัดเต็มข้อ แต่เซฟได้ยังไม่ได้เกม ต่อมานาทีที่แปดแล็กฟอร์ดทะลุช่องเป็นเจสซี่ลินการ์ดที่วิ่งเป็นรับอย่างแคล่วคล่อง ซัดด้วยซ้ายตามน้ำแต่เอ เดสันยังไวว่องซิตี้ไม่เสียประตูเพราะว่ายังมีคนปกป้องถัดมานาทีสิบห้าแล็กฟอร์ดก็ชูพาสแดเนียลเจมส์สปีดไปเอาบอลมาไม่น่าพลาดตบมาให้มักซิยาวซัดเต็มข้ออย่างเด็ดขาดแต่ไม่ได้ประตูเอลิสันไม่อนุญาต นาทีที่สิบเจ็ดบุกมาอีกแล้วแล็กฟอร์ดโยกไปก็โยกมาแต่ว่าโดนเซเลยต้องจอด ล้มลงจังหวะนี้จานบอกไม่ให้จุดโทษหรอกเลยตบยุงละไมอารมณ์อาจเจ็บมือไหมแล็กฟอร์ด เดชะบุญของแมนยูที่ยังมี วี เอ อาร์ จังหวะนี้ดูภาพช้า กรรมการตัดสินใจช็อตนี้จุดโทษคงต้องมาแล็กฟอร์ดไม่รอช้าซัดจุดโทษเข้าไป นาทีที่สิบหกแดเนียลเจมส์ก็จากขวาโดด โดนตัดฟาวแต่ไม่เปรียบ มักซิยาวก็จ่ายมาหลุด มาถึงแล็กฟอร์ดจับบอลจอดแล้วปั่นขวาไปชนคานอย่างจังกดเซฟไว้ด้วยสายตา เฮ้ย และต่อมาสองนาทีแดเนียลเจมส์ให้มักซิยาวชิงกันอยู่สองคนลีลาเลือดไหลแพรวพราวแล้วก็ซัดด้วยซ้ายชนเขาเข้า ชนเสาเข้าไปก็นำยาวสองศูนย์พูนสวัสดิ์ เวอร์กี้ทำตาลุกวาว นาทีแปดสิบห้าจากลูกบังของซิตี้เป็น เป็นมาเรส ที่เปิดให้ไปเข้าหัวโอตาเมนดี้ตุงตาข่ายเข้าไปเป็นประตูทันทีแสงสว่างที่ไฟอุโมงค์เริ่มมีความหวังก็ยังดีและจังหวะนี้กุนโดกันไหลให้ริยาด มาเรสเห็นช่องก็สับใจแต่เดเกอาก็โคตรเซฟเกือบจะตีเสมอได้ไม่งั้นแฟนบอลได้ร้องเย็ดแล้วก็ จบเกม เป็นแมนเชสเตอร์อีทเรด ก็คืออีกเลยก็แบบแมนเชสเตอร์ ชนะต่อไปเราจะแรปที่แบบว่าแมนยูผู้ไร้ลินการ์ดมาดูกันเลยเขาว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยแบบนึง เราแรปตามพี่เขาเลยนะเขาเขาเขียนยังไงก็แรปตามนั้นละคือมาจากช่องเต็มข้อค่ะ มา โอเค เริ่มเลย นาทียี่สิบหกควรมาต้าตัดเข้าใน มองหาเพื่อนเพื่อจ่ายบอลแล้วก็เปิดไปเสาไกลและฟอร์ดก็ฟาร์มหุดกระโดดเปเข้าไป หนึ่งศูนย์ เรียบร้อย ปีศาจแดงขึ้นนำไว้ นาที สี่สิบสาม บูเอนเดียกระชากมาจ่ายต่อให้แคนเวลเอียงตัวยิงด้วยเท้าขวาปั่นโค้งโค้งสิหวังเสียบเสาแต่ไม่ผ่านดีเกอาร์แล้วตาม แล้วตามซ้ำโดยไอด้าก็มาเข้าซอโก เข้าสู่ครึ่งหลังวิลเลียมกำลังจะหลุดไปทีมคูสไลด์มาสกิดขาเข้าให้แอนโทนีเทเลที่เป็นจุดโทษทันใดมาคัสแลกฟอร์ดวิ่งมายิงเข้าไป นาทีห้าสิบสามแมนยูไนเต็ดก็เล่นไวมักซิยาวยืนงงไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปหันหน้ามาอีกทีเพื่อนเปิด มาลงตรงหัวให้เลยได้ตัวขึ้นโขกกลายเป็นประตูซะงั้นไป นาทีห้าสิบหกมักซิยาวให้เปเรล่าวิลเลียมยกไปเรียกทางซ้ายลงกระจายมาแต่ว่าซัดข้ามคันแบบแทบไม่เชื่อสายตาดินจูโกแทบตายบอลลอยไปถึงบางนา นาทีเจ็ดสิบสี่แฮร์รี่แม็กไกวก็โยนไปแม็กอารอนจะโมงเชียร์แต่ว่าลูกบอลไม่เป็นใจเมสันกรีนวูดล็อกเข้า ล็อกเข้าเท้าซ้ายแล้วสับไกลผ่านบุคูเข้าไป สี่ต่อศูนย์ ในทันทีทดเวลาบาดเจ็บโกมิดให้มาต้าเอาบอลลงแล้วซัดเลยยิงจ่อๆไม่กี่หลาแต่ว่ามุมมันแคบเกิน เข้าตาค่ะเข้าหน้าต่างสกอร์ไม่บานแล้วก็หมดเวลาแมนยูไนเต็ดเขาเก็บชัย เล็บแค่นี้พอไหมอ่ะ แค่นี้แหละเนาะ โอเค บ๊ายบายยังยังยังหรือไปเลยไปเลยดีกว่า คลิปนี้ก็สามารถไปย้อนดูได้เลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะคะก็จะชื่อ If My Tube ก็สามารถกดกระดิ่งกดติดตามและกดตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จริงว่า ผีห้องวิทย์ประสบการณ์หลอนจริงจริงของเคก็คือพีเคนะคะต้องเรียกว่าพี่นะเพราะเขาอายุเยอะกว่าเรานิดนึงไม่นิดหรอกเยอะเลยแหละ บ๊ายบาย ซิ เราเชียร์แมนยู เราเชียร์แมนยู